สวัสดีครับซ่อนรัก
สวัสดีครับ
โห อ่ะพูดถึงความรู้สึกก่อนวันนี้เป็นไงได้รับชัยชนะแล้ว
ก็โล่งเลยพี่ กดดันมาเพราะซ้อมน้อยด้วยอาทิตย์สุดท้ายครับ ก็ซ้อมมาก็กดดันพอชนะแล้วก็โล่งดีใจครับ
พูดถึงการฟิตซ้อมหน่อยที่บอกว่าซ้อมน้อยนี่มัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆพี่ก็มันเราไม่ได้เร่งก็เตะ5ยกมั่ง3ยกมั่งครับก็ รายการเราเดือนหน้าวันที่ตุลาเดือนวันที่7อะครับเพราะรายการมันขึ้นอยู่แล้ว
7 มกรา
ใช่ครับ
เจอใครตอนนั้น
ยังไม่เจอไม่รู้เลยเขาแค่
อ๋อแต่เขาขึ้นไว้
ขึ้นมาเฉย
อ๋อแต่อันนี้คือเลื่อนมาเร็วกว่าเดิม
ใช่ก็รับปากเขาว่าต่อยที่แรกก็นึกว่าต่อยกับพวกฝรั่งเขาบอกว่าต่อยกับฝรั่งผมก็รับครับ
อ่า
ก็มาก็มารู้อีกทีซ้อมตอนเย็นเสร็จก็ต่อยกับเทพพิชิตก็กดดันอยู่ครับเพราะเขาเป็นมวยเดินเข้าหาเราครับ
ประกบมาครั้งแรกเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับพอเจอมวยสไตล์เดินเราไม่ชอบเข่าอยู่แล้ว <laughs> ก็ตรงๆได้ครับผมไม่ค่อยชอบเข่าแต่ก็ได้พอได้พอผม
พูดตรงๆเลยว่าไม่ชอบเข่า
พอตีได้แต่ตีพวกสู้มวยเข่าอาชีพไม่ได้
อืม
ก็เลยแก้เกมมาเข้าวงในก็รัดเอวไปครับ
เป็นไงบ้างลูกเกมการชกช่วงยกแรกเป็นไงบ้างครับ
ก็ยกแรกก็ อันนั้นอยู่ครับยกแรกก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่ครับ
เออ
พอขึ้นยกสองครับได้ต่อยเขาเมาก็รู้สึกว่า เข้าทางเราแล้วครับ
เริ่มมั่นใจแล้ว
เริ่มมั่นใจกับตัวเองครับเข้า
ยกที่สามเกมมันออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ <laughs> ก็เรื่อยๆของเราครับเพราะอยู่วงนอกรอรัดเอวครับ
อ๋อเอามาคุมแล้วเนาะ
ครับ ก็มาคุมครับ
ไม่อยากแลกเยอะ
ครับก็ซ้อมมาไม่ค่อยดีก็เลยไม่อยากแลกเยอะครับ
หมดแรงไหม
ไฟล์นี้ว่าไม่หมดนะครับเพราะผมไม่ได้เร่งเท่าไหร่ครับ
อ๋อแต่ว่าชกรัดกุมมะ
รัดกุมมากกว่าครับ
เป็นไงบ้างโดยรวมพอใจผลงานไหมครับไฟล์นี้
ก็พอใจอยู่ครับ
มีจุดไหนไหมครับที่ต้องกลับไปปรับปรุง
ก็น่าจะเป็นพวก วงในมวยเข่าพวก ถ้าเจอเราเจอพวกคนไทยเราต้องไปแก้พวก เข่าเข่อให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
แล้วเรื่องฟอร์มการชกแบบว่าใน ONE ลุมพินีเนี่ยชกมากี่ครั้งแล้ว
นี่เข้าครั้งที่9แล้วครับ
ครั้งที่เก้าผลงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ปีที่แล้วแพ้4ไฟต์รวด
แพ้สี่ไฟต์รวดแล้วตอนนี้อะ
ชนะ4ขึ้น5
ไฟต์นี้
ชนะครั้งที่5แล้วครับเอ้ยชนะ
ก็คือ
5ครับ
ก็คือ ครั้งแรกที่มาสี่ไฟต์
ชนะไฟต์เดียวที่เหลือแพ้หมดเลย
ที่เหลือแพ้หมดเลย
ครับ
โอ้ก็ถือว่าตอนนี้ฟอร์มมันก็เริ่มดีแล้วเนาะ
ใช่ครับ
หวังถึงสัญญา ONE ไหม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปสัก ก็เป็นคนมอญก็อยากให้พวก มอญประเทศของผม ได้ มีมันไอดอลของเขาว่าได้ไป
อ่า
ได้ต่อยพวกสูงๆอย่างเงี้ยครับ
ก็อยากสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ ให้คนพม่ามอญครับ
ตอนแรกวันนี้คิดว่าหวังโบนัสไหม
ก็กะจะหวังวันนัดปีใหม่นะครับกลับไปเที่ยวอย่างเงี้ย
แต่พอไม่ได้ก็ค่าตัวไปก่อนนะ
ค่าตัวไปก่อนครับเอาไฟหน้าครับ
เออ พูดถึงเนี่ยก็ก่อนที่แบบประกบเจอกับเพชรวิชิตเนาะชื่อชั้นมันห่างกันมากเลยตอนนั้น
น่าจะห่างมากครับเพราะว่าต่อยมวย ผมต่อยมวยไทยไม่ได้เก่งอะไรมากมายพี่ผมเมื่อก่อนผมต่อยอยู่5 ยกก็ ไม่
คอมเมนต์แฟนมวยเป็นยังไงบ้างก่อนชกเนี่ย
ก็น่าจะเทพิทิศหมดเลยครับเราไม่มีสู้ไม่ได้
เหมือนหักปากกาเซียนเลยไหมวันนี้
ใช่ครับ
เป็นไงหักปากกาเซียนอยากบอก แฟนมวยที่แบบว่า มองเราแบบว่าสู้เพชรวิชิตไม่ได้อยากมีอะไรอยากบอก
ก็ <laughs> ผมก็แก้เกมมาก็สู้ได้ครับผมว่า มวย3 ยกนะมันไม่แน่ไม่นอนพี่หมัดใครดีใครนั้นดีผมว่า อยู่ที่หมัดกับอันนั้นนะพี่ แรงแล้วก็
จังหวะ
จังหวะว่า3 ยกมันไม่ใช่5 ยก5 ยกนี่เราสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ เขาตีตายครับ5 ยกเขาคีบได้ตีตาย
พูดถึง4ไฟต์แรกหน่อยที่แพ้มาเนี่ยมีอยากแก้มือใครไหม
มีหลายคนเลยพี่ โอ้โหต่อยกับ
ใครบ้างที่อยากแก้มือเนี่ยหรือว่าอยากแก้มือทุกคนเลย
ทุกคนเลยถ้าเป็นไปได้ครับ
อ๋อถ้าเป็นไปได้เนาะ
ครับ
โอเคครับอ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยบรรจงครับที่ อันนั้นดุ ด่าผมมาตลอดครับแล้ว ได้มาถึงวันนี้ก็คุณเปรมด้วยครับได้ผมได้มาถึงวันนี้ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ครับฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยครับช่วยติดตามหน่อยครับว่าผมไฟหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับ